บรรยากาศบ้านข่อยพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศ บ้านไฮ่บ้านนา บ้านป่าบ้านดง บ้านป่าบ้านดอน มีแต่สวนมันพี่น้อง สวนมัน เลาะข้างเลาะแอวมีแต่สวนมัน นี่ก็คือบ้านจ้ะ หมู่บ้านจ้ะ บ่ไกลจากหมู่บ้านดอก นี่ก็ท่งไฮ่ท่งนา บ่อปลา บ่อสุ ปลูก บ่อเลี้ยงปลาปลูกผักข่อยเนาะ พาพี่น้องชมเบิ่ง ห่วย หลานน้อยก็ฮ้องโพะโพะโพะอยู่ <laughs> อ่ะ เจ้าลูกเจ้า เฮือนก็ยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง เฮือนเถียงนา เฮือนอยู่นายังบ่แล้วอยู่ บ่มีเงินเฮ็ด ให้มันแล้วค่อยเฮ็ดนี่แหละเนาะ ค่อยเป็นค่อยไป <laughs> โอ้ย ลมคือมาแฮงแท้มื้อนี้ ลมเย็นๆ เลย ลมแรงลมเย็นเลย อุ้ย ข้าวกำลังงามพี่น้อง เบิ่งข้าวเบิ่งไฮ่เบิ่งนา คักเนาะ บรรยากาศคัก เบิ่งแล้วก็เจริญหูเจริญตา หมู่ควายก็อยู่กลางท่ง หมู่ควายเพิ่น เพิ่นเอามาล่ามไว้ ชมส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า